สวัสดีค่ะวันนี้โทริจากช่องโทริพานั่งรถไฟ วันนี้เราจะมารีวิว Kinder Joy โหเยอะแยะมาก เราเริ่มแกะกันเลย ได้อะไรได้อะไร กับโทริกันเลยครับ จริงๆอันนี้เอามาเล่นเป็นสปริตก็ได้แล้วเนี่ย และ ทำเป็นเล่นเนี่ย เราเริ่มแกะของเล่นกันเลย ว้าว นี่รถพยาบาล ตอนนี้เราประกอบกันเลย เอ๊ะมันจะเป็นด้านไหนเนาะ โอ้ โหเจ็บจ้ะ ปึ๊บ โอ้โห เสร็จแล้วทุกคน พี่วอเรากินลูกแรกกันก่อนเลย ก็ แต่ถ้าเกิดโทริไหวโทริกินต่อถ้าเกิดไม่ไหวโทริก็ไม่กินเลย ถ้าเกิดสองลูกไม่ไหวโทริก็ไม่กินแล้ว ช็อก Kinder Joy ก็จะมีครีมกับช็อกโกแลต ตอนนี้เอาแล้วเราเอาถุงไปไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงโซนของเล่นนะ ทุกคนโทริเคยเนี่ยตอนเด็กโทริเคยแกะ ไข่เซอร์ไพรส์แบบนี้อ่ะ โทริเคยแกะได้ซูเปอร์แมนด้วยแต่โทริทำหายแล้ว เคยเล่นอยู่ตอนไปออกบูธแต่หายเลย เล่นไม่ถึงวิเลย ใช่ไหม แต่รสชาติอร่อย อร่อยด้วยนะ อร่อย ลูกกลมๆนี่โทริชอบมากเลย มาดูลูกที่สองกันครับ มาลุ้นกันช่วยโทริกันครับ อืด ว้าว เป็นตัวอะไร เราจะได้ตัวอะไร มาลุ้นกัน ว้าว ว้าว เจ๋ว นี้เรามาดูคู่มือกัน เราต้องเลือกสติกเกอร์ให้ถูกอย่าเลือกผิด ตัวอะไรดีเอาอะไรดี เสร็จแล้วตัวที่สองของตัวนี้ครับแต่ว่าอันนี้โกงไม่มีเชือกให้ ของโทริครับ ต่อไปลูกที่สามครับ โทริจะแกะแบบนี้ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย ป๊อก ตอนนี้เราก็แกะของเล่นอันต่อไปกันอืด โอ้พ่อเชฟเลยเหรอ เชฟ ลิกำลังเอาสติกเกอร์ ติดที่ตัวเชฟนะครับ โทริกำลังจะติดสติกเกอร์เชฟครับ แต่ตอนนี้โทริกำลังจะทำขาดแล้วเนี่ย ลบ ก่อนนะที่สามอ่ะ เอา เอ๊ไปไหนนออันเมื่อกี้ ชินเนาะ ตัวใหญ่มาแล้ว อันที่สามป๊อก เอตึ้งได้อะไร ได้ อันนี้ แกะแล้ว ของเล่นชิ้นที่สี่เป็นพู่กันระบายสีครับ จะได้อะไร เป็นยังไงน้อไม่เคยเจอแบบนี้เลย หุ่นยนต์อัจฉริยะ อย่างนั้นเหรอ สติกเกอร์นี่ โอ้ย ฮิ ท่อน้ำ แถมสติกเกอร์ให้ ช่วยด้วย โทริเปิดได้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวโทริมาลุ้นกันต่อว่าคราวนี้ป๊อก ได้อะไรเนี่ย ปิงโต เจ๋ว ไอรอนแมน นี่เราต้องเอาไอรอนแมนไปใส่กรง ไม่ได้อันนี้โทริเคยเล่นแล้ว อันนี้โทริเคยได้แล้ว ก็ไม่ง่ายแล้วเนี่ย ทำยังไงนะ อยู่ยังไงเนี่ย อันนี้เราก็เอา อันนี้โทริขอผ่านก่อนมาเซตมาเวลต่อยากไป
อันนี้ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
เลโก้ นั่นนี่เลโก้ ว้าวเจ๋ง ได้อะไรตำรวจ ท่อน้ำตำรวจ ว้าว ว้าวเราต้องทำอย่างนี้ก่อน อีกตัวแล้วครับดูนี่มันหมุนเปลี่ยนหน้าได้ด้วย เราก็ดูกันต่อไป ปึ้งได้อะไรได้อะไร ตัว เงา มอเตอร์ไซค์นี้ต่อยาก และเป็นมอเตอร์ไซค์ทุกคน ว้าวเจ๋ง มาต่อกันลูกที่9ครับ เสร็จเลย เสร็จแล้วครับ บึนบึนบึนเสร็จแล้วลูกนี้เร็วมากไม่ทำต่อเลย วู้เป็นวันคริสต์มาสเลยเหรอเนี่ยนี้ วู้ของคริสต์มาสด้วยเหรอเนี่ย นี่ได้ตำรวจครับทุกคนเสร็จแล้วลูกนี้ก็ไว เราเริ่มเกะกันต่อเลย ลืมไป ชิว ลูกนี้ก็ไวมากเลย แล้วครับ ว้าว แจ๋ว เราก็ติดสติกเกอร์มาตรงล้อ ลูกต่อไปกันเลยครับ ว้าว เสียงโคตรใหญ่ อะไรกันนะ อย่างแรกติดสติกเกอร์ เสร็จแล้วครับเราแกะอันต่อไปกันเลยครับ แล้ว 3 ตัวหนึ่ง ตอนนี้ ดูนี่ตอนนี้เราเสร็จกันเรียบร้อยกันแล้ว นี่ แล้ว ตอนนี้โทริแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้โทริแกะ12 ตัวไม่ซ้ำกันเลยตอนนี้เรามาเริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวเอาด้านนี้ดีกว่าด้านตกน้ำ ตกหลุมเลย <laughs> กำลังจะเข้านี่ทำได้แล้วเอา จริงๆอันนี้ถ้าเกิดต่อสำเร็จจะสนุกกว่านี้อีก นี่โทริกำลังเล่นรถบืด เล่นไอ้นี่ยิง ปาให้ลงหัวเอาขี้โกงอ่ะเมื่อกี้ เอา เย่ นี่อันนี้โทริก็ โอ้ ปื้ม เปลี่ยนใบหน้าเงี้ยว ไม่ได้ผลแฮะ กระดาษขาดอย่างเดียวเล่น ทำอย่างนี้ สีจัง นี่แล้วเราก็ทำอย่างนี้ เป็นไงบ้างครับตอนโทริแกะของเล่น 12 อันไม่ซ้ำโทริสนุกด้วยกัน ของเล่นไม่ซ้ำกันเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องโทริพานั่งรถไฟให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย